อีปอบล่วง มึงรู้ไหมกูเป็นใครกูเป็นใครฮ่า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 
เชฟใหญ่สกิดข่าวเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
กราบสวัสดีแมวมงคลผู้พุทธเนียทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกิดข่าวสามนะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับท่านผู้ชมมาเยี่ยมบ้านพี่มาร์ทนะครับแล้วก็จะไปตามหาอีปอบเหลืองใช่ไหมพี่มาร์ท
มึงรู้ไหมรู้เป็นกูเป็นใคร
อ่ารู้ไหมกูเป็นใคร <laughs> ได้ยินข่าวนะครับนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดรายงานมานะครับรู้ที่อยู่ของปอบเหลืองแล้วนะครับเดี๋ยวพี่มาร์ทนะครับเขาจะส่งนะครับเจ้าหน้าที่นะครับไปตรวจสอบแล้วก็จะไม่ให้อยู่ในพื้นที่ เมืองประเทศอะไรพี่มาร์ท
ประเทศฝรั่งเศส
น่ารู้ที่อยู่แล้วนะครับก็คือนะครับอีปอบเหลืองนะครับก็คือเอาเขาเรียกว่าเอาเรื่องราวของชาวบ้านคนไทยนะครับไปไปเล่าในเมืองต่างประเทศขนาดผัวเธอยังไม่ชอบนะครับคนต่างประเทศก็ไปเห็นนะท่านผู้ชมพี่มาร์ทเห็นนะครับพี่มาร์ทบอกหน่อยดิ
มึงรู้ มึง มึงรู้ไหม กูเป็นใครกูเป็นใคร
อ่าพี่มาร์ทไม่ใช่คนธรรมดานะท่านผู้ชมกล้ามเป็นมัดเลยพี่มาร์ท อือหืออือหือเป็นยังไงอืม อ่านะครับเนาะตอนนี้นะครับพี่มาร์ทนะครับกลายเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ ประจำประเทศไทยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเธอก็อ่านะครับขี่เครื่องบินนะท่านผู้ชมนะครับตรงมาตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่มาร์ท
อยู่ประเทศ ไทย
อืมอยู่ที่
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอื
อยู่กรุงเทพ
มแล้วก็พี่มาร์ทนะครับมาทำเรื่องก็จะไปจัดการนะครับอีอะไรนะ อีอะไร
อีอีปปเรื่อง
อีบ๊อบ มึงโดนแน่นอนมึงโดนแน่นอนนี่ พี่มาร์ทเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะครับพี่มาร์ทสามารถจะไปจัดการได้นะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยส่งเรื่องไปนะครับท่านผู้ชมส่งเรื่องไปนะครับให้พี่มาร์ทนะครับไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับจะทำเรื่องนะครับขับไล่อีปอบเหลืองนะครับออกจากประเทศท่านผู้ชมคือไม่ให้อยู่ประเทศนั้นแหละนะครับเนาะตอนนี้ไม่รู้นะ เห็นเห็นได้ยินข่าวว่ามีหลายคนนะครับไปตรวจสอบแต่ว่าไปไม่ถึงพี่มาร์ทอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับรู้ไหมว่าพี่มาร์ทเป็นใครบอกที่พี่มาร์ท
มึงรู้ไหม กูเป็นใคร กูเป็นใคร <laughs> กูเป็นใคร
นะ เมื่อปีที่แล้วพี่มาร์ทนะครับจัดการบักตาสวดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับบักตาสวดยังมีนะพี่มาร์ทจำได้ไหม
บักตาสวด มึงรู้ไหม กูเป็นใคร
อ๋อ
กูเป็นใคร
อ่าวันนี้นะครับ <laughs> จะให้พี่มาร์ทสูตรนะครับพี่มาร์ทตามหมดนะไอ้แก๊งก็เรียกว่าปอบเหลืองนะครับ ที่นำเสนอข่าวไม่รู้นะบอกตรงว่าคุณคุณไม่มีคอนเทนต์ที่จะไปทำอะไรแล้วนะครับนอกจากจะเอาเรื่องราวของคนไทยนะครับไปนั่งเล่าโอ้โหนั่งเล่าให้มันปากทั้งที่เรื่องราวของตัวเองนะครับถูกคนส่งไปให้นะครับตอนนี้นะครับพี่มาร์ทนะครับเสร็จภารกิจที่เมืองไทยนะครับจะไปจัดการอีอะไร
อีปอบเหลือง
เอออีปอบเหลืองนะครับท่านผู้ชมอืมพี่มาร์ทสู้ไหมเอาไหมต่อยมวยกันไหม อ่าอ่าอืมเตะกันคอนั้นเนี่ยอ่านะ <laughs> ตอนนี้นะครับพี่มาร์ทก็มาอยู่ในเครือข่าย สกิดข่าวสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมลุยนะครับท่านผู้ชมอ่านะครับพร้อมลุยนะครับถ้าเจอนะครับ อีปอบเหลืองเดี๋ยวมึงหลงเข้าไปในร้านพี่มาร์ทนะพี่มาร์ทขายอะไรที่ที่ที่ฝรั่งเศส
มึงรู้ไหม กูเป็นใคร
เอ่อที่ที่ช็อปพี่มาร์ทขายอะไร มีอะไร
มีอะไรมีทุกทุกอย่างออร์แกนิก
อ๋อทุกอย่างออร์แกนิกใช่ไหมอืมอยู่อยู่เมืองอะไรพี่มาร์ท
เมือง โคซง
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 อืม
เมือง สวยมากๆ
อืม
มีน้ำทะเล
อืม เย็นมากๆอืม
ๆเย็นมากๆ สวยมากๆ
สวยมากๆชวนบอกปอบเหลืองไปไปที่ร้านอยู่
Please come to my shop.
อืมไออ่า friend friend
Venez dans ma boutique s'il vous plaît, achetez des bons produits biologiques. C'est tout fait avec amour et avec euh, grand soin. Venez, venez.
ปอบเหลืองเซ
Pop Luang, Hip Hop Luang, viens, viens dans ma boutique à Crozon. Je t'attends. Viens, Hip Hop Luang. Ouais, viens, viens, viens. À Crozon.
ก็ส่งก็ส่ง ไทยไทย in ไทย
Hip Hop Luang.
อืม
Ma Ran Konchan.
อืม
Dai Maika.
มา
You're welcome.
อ่าก็เชียนเรียนเชิญนะครับปอบเหลืองนะครับไปที่ร้านพี่มาร์ทนะครับไปเที่ยวร้านพี่มาร์ทนะครับเราลองนะครับอีปอบเหลืองเนี่ยจะรู้นะครับว่าพี่มาร์ทเป็นใครนะครับเพราะว่าพี่มาร์ทไม่ใช่ธรรมดาแล้วตอนนี้พี่มาร์ทแข็งแกร่งนะครับเเงินนะครับบอกตรงนะครับเงินเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันหนักมากๆนะท่านผู้ชมนะครับโยนใส่แผ่นดินแผ่นดินสะเทือนโยนใส่หอยหอยอ้าทันทีนะครับเพราะว่าเงินนะครับสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ฉะนั้นฉะนั้นนะครับอีปอบเหลืองนะครับไม่รู้เรื่องอีโหนอีเหน่เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องในเมืองไทยนะครับคือไปสอบไปหาไปดูคลิปเขานิดๆหน่อยๆก็เอาเมาเล่าเป็นตุเป็นตานะครับฉะนั้นนะครับผมจะให้พี่มาร์ทนะครับไปจัดการอีปอบเหลืองนะครับท่านผู้ชมติดตามชมได้นะครับเพราะว่าพี่มาร์ทรู้ที่อยู่อีปอบเหลืองแต่ไม่ขอบอกเนี่ยเดี๋ยวมันจะย้ายที่อยู่ก่อนเอาบอกพี่มาร์ทเหมือนเดิม
มึงรู้ไหมกูกูกูเป็นใคร
อ่า
กูเป็นใคร
อ่า
มึงรู้ไหม
เออ
กูเป็นใครกูเป็นใคร
ครับท่านผู้ชมนะครับตอน นี้นะครับ
C'est une bague ici.
ผมก็นะครับมาอยู่กับลูกๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับลูกผมมาคนแรกแล้วครับมาเล ย
Allez, juste pour montrer ce deux minutes, ouais, allez.
นี่ จะมาจัดการปอบเหลืองนะ
Il vous présente, il vous présente, allez, viens.
ครับนี่
Allez, s'il te plaît. Juste une fois après.
Mister what's your name
Only one time pour une ok.
My name is Owen,
อ่าโอเว่นอ่าอืมอ่า
the son of Mart.
นี่คนต่อไปชื่ออะไร ชื่ออะไร
Yankee.
เอ็งกี้ครับ
Only one time, allez, one time.
เอามันทำมันทำมันทำอืม
Please.
What is your name?
Enki.
เอ็งกี้ Welcome to Thailand.
The สวัสดีค่ะ
อ่าเอ็งกี้นะครับท่านผู้ชมสูงมากเมื่อก่อนเอ็งกี้นี่อันนี้ สูงมาก
Viens à côté de moi qu'on voit un petit peu la taille là.
โอเค thank you เอาแว่นมา
Voilà.
นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาแว่นมาใกล้ๆนะครับ หันหลัง เบลท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมนี่
Ah ouais, c'est sûr.
นี่
Ouais.
ของแท้ของจริง How long เอ่อเอ่อ
A long time.
Enfin, enfin, comme...
How long time?
Oh, maybe eight years. Eight years.
Eight year ท่านผู้ชมดูนี่แปดปีอ่า shower
No, never.
Never. How you do?
<laughs> See, I, I make shampoo.
How you do? อื ม
I make uh, many, many shampoo.
อืมเฮียเกท่านผู้ชมดูนี่นะครับ เนี่ยยุงบินเข้านะครับ ยุงหาทางออกไม่ได้ตาย Mosquito cannot outside.
What?
One mosquito cannot inside,
Pas de moustique? Il n'y a pas de moustique?
Ah no, no.
maybe die.
Maybe die. Maybe die.
ไม่ได้ไม่ได้ ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือครอบครัวของพี่มาร์ทนะครับ ลูกๆของพี่มาร์ทนะครับ หลายคนบอกว่า
Venez, viens.
พี่มาร์ทเป็นผู้ชายผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงอ่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงมีหำไหม
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับต้องขอขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะสวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูน
เอ้ย ปุ้น